ขณะนี้สมัครทั่วประเทศ 7,000 กว่าคน ให้เลือกกันเองเหลือ 200 คน ส่วนจะเลือกแบบไหนก็อย่าไปรู้มัน ก็อย่าไปรู้มัน นะแต่ให้เลือกกันเองเหลือ 200 คน จาก 200 คนพลเอกประยุทธ์หรือคสช.หยิบมาเหลือ 50 คน นี่ว่าเรียกว่าสวมาโดยกลุ่มสาขาอาชีพ กับอีกประเภทหนึ่งมาโดยตำแหน่ง 6 คน ผบ.ทบ.ผบ.เหล่าทัพทั้งหมด 6 ตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.สูงสุดผบ.ตร.แล้วก็3เหล่าทัพ 6 คน รวมเป็น56 คนแล้วนะครับแล้วก็มีการสรรหาซึ่งคสช.จะตั้งกรรมการสรรหามา ไม่เกิน 12 คนไปเลือกคนมา 400 คน แล้ว 400 คนเสนอให้คสช.คสช.หยิบมา 194 คน 194 บวกกับตำแหน่งเป็น 200 บวกกับอีก 50 รวมแล้วสวจะมี 250 คน ผมเป็นคน เขียนในรัฐธรรมนูญ ปกติสวเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะ ไม่มีสิทธิ์ไปโหวตใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญโดยเสนอสมัยที่ผมเป็นสปท.ให้สว 250 คนนี้ มีสิทธิ์ร่วมในการโหวตคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเป็นคำถามพ่วงพวกเราจำได้ป่ะ คำถามพ่วงนี้ก็โหวตทั่วประเทศได้15 ล้านเสียง ว่าเห็นด้วยว่าให้สวที่คสช.ตั้งมาเนี่ย มีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรี ผมเป็นเด็กวัดไตรมิตรเป็นคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเริ่มต้นคำถามพ่วงและมีคนโหวตเห็นด้วย15 ล้านเสียงปรบมือให้ลูกศิษย์วัด
พูดอะไรที่มันอันตรายขนาดนี้